ต้องหลับตาให้เป็นซะก่อให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ผ่อนคลายจึงระทั้งเราสึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆแล้วก็ขยับท่านั่งปรับท่านั่งให้ถูกส่วนพอถูกส่วนแล้วเราถึงรวมใจหยุดไปตรงกลางคือแตะเบา ครั้งที่เราเริ่มนั่งหลับตาให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อนที่รู้สึกว่าสบายแล้วก็ผ่อนคลายพระลูกทุกคนยังมีภารกิจหยาบต้องทำมาหากินทำมาค้าขายทางโลกอยู่นะมันจะมีเรื่องหยับๆยบมาทำให้จิตใจเรา หยาบตามไปด้วยต้องจำตรงนี้แล้วก็ไปทำไปฝึกสมมติเรานึกภาพไม่ออกก็เอาตรงเนี้ยที่ง่ายหรือผ่อนคลายเป็นหลับท่านั่งเป็นแล้วก็วางใจเป็นหยุดใจเป็นตรงกลาง ต้องง่ายๆนะจ๊ะเราก็จะนึกถึงดวงใสๆหรือองค์พระที่เราคุ้นเคยหรือแม่กับประเดบุหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ศูนย์กลางกายง่ายๆไม่สับสนเจ้าว่าจะเอาอะไรดีนะอะไรง่าย ที่สุดณนะตอนเริ่มต้นเอาตรงนั้นไปก่อนหรือบางท่านก็รู้สึกกหลับตาแล้วตัวหายวับแต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นดีๆสำหรับเราเฉพาะตัวของเรานะจ๊ะหรือบางคนจะเริ่มด้วยการน,นึกถึงบุญก่อนนึกถึงความดีที่เราได้ทํา เพื่อให้ใจมันชุ่มชุ่มบุญที่นึกถึงก็นึกถึงภาพบุญที่ระปิติที่สุดกอด่อนนึกได้ง่ายก่อนเพสร้างความชุ่มใจชื่นใจจะได้กจัดความฟุ้งกจัดนิวรณทั้งห้าความฟุ้งคิดเป็นในเรื่องราวต่างๆ จะนำมาเป็นความยินดียินไล่เนี่ยอย่างนี้ก่อนก็ได้แปลว,ว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดที่เราทําได้ง่ายๆก่อนพอรู้สึกสบายมีความพร้อมแล้วจึงค่อยๆวางใจแต่นึกถึงบริกรรมอนิมิตหรือภาพที่เราคุ้นเคยจากที่ชัดน้อยไปหาชัดมากซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แล้วก็เริ่มอย่างนี้ไปก่อนอีกเช่นเดียวกันต้องจาำนะลูกนะมันจะดเร็วแล้วก็ไปฝึกทำซ้ำซ้ำฝึกไปเรื่อยๆสำหรับที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตรึกนึกถึงดวงใสได้หรือเข้าถึงดวงธรรมหรือตรึกองค์พระได้เป็นกุศลนิมิตหรือบริกรรมนิมิต ได้แล้วก็นึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งนำไปสู่สิ่งที่มีอยู่จริงภายใน